สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับขวัญข้าวช่องโปรโมชั่นฟอร์ดป้ายแดงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ เห็นหน้าขวัญ แล้วก็ต้องเห็นรถ Ford Ranger แต่งสวยๆ ใช่ไหมคะ วันนี้นะคะขวัญก็จะพามาดูรถกระบะ สี่ ประตูยกสูงรุ่น XLT นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะตอนนี้ขวัญก็จัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่น่ารักของขวัญนะคะ ใช้เงินออกรถเริ่มต้นที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ก็ได้ชุดแต่งแบบนี้กลับบ้านไปแล้วนะคะ หรือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง หกสิบ เดือนเลยทีเดียวนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะว่าเจ้าตัว XLT ด้านหลังขวัญตรงนี้นะคะ แต่งอะไรเพิ่มเติมให้กับลูกค้าบ้างนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องโปรโมชั่นฟอร์ดป้ายแดงของขวัญด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะก็เป็นรุ่น XLT สี่ ประตูสีดำนั่นเองค่ะ ตัว XLT ของเรานะคะ จะมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะคะ ราคารถเกียร์ธรรมดาจะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท ส่วนเกียร์ออโต้ราคารถจะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ และที่สำคัญค่ะ เรามีสีให้เลือกมากมายเลยนะคะ สีขาว สีบรอนซ์เงิน สีเทาดำ สีแดง สีน้ำเงิน และสีดำ ด้านหลังขวัญคันนี้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าถูกโฉลกกับสีไหนก็สามารถเลือกจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็น โมเดลปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสองร้อย ซีซี แรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ และยังมาพร้อมกับระบบช่วยลดความเสี่ยงที่เกิดจากการพลิกคว่ำ พร้อมกับระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และภายในนะคะ ก็ยังมาพร้อมกับเบาะหนังสวยๆจากโรงงาน และหน้าจอขนาด แปด นิ้ว สามารถดูหนังฟังเพลงได้รองรับ Apple CarPlay Android Auto พร้อมระบบช่วยโทรฉุกเฉินขณะให้เราเกิดอุบัติเหตุด้วยค่ะ และพิเศษสุดค่ะ เจ้าตัว Ford Ranger ของเรานะคะ ก็สามารถลุยน้ำได้สูงสุดถึง แปดสิบ เซนติเมตรเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของชุดแต่งกันเลยดีกว่านะคะ ในส่วนของชุดแต่งนะคะ ด้านหน้าค่ะ ขวัญก็แต่งให้เป็นชุดแต่งหน้า F หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider นั่นเองค่ะ ชุดแต่งตัวนี้นะคะ ก็เป็นชุดแต่งที่นิยมแต่งกันในขณะนี้เลยนะคะ ชุด F หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider ของเราก็มาพร้อมกับกระจังหน้าใหญ่นะคะ มีตัวอักษร F O R D ตรงกลางแบบนี้เลยค่ะ ตัวอักษรตัวนี้นะคะก็สามารถ เปลี่ยนสีได้นะคะ หรือทำสีได้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ และยังไม่พอค่ะ ยังมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สาม ดวงบนหน้ากระจัง ช่วยให้หน้ากระจังของเราดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ถัดมานะคะในส่วนของ กันชนหน้าตัว เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider ของเราก็จะมาพร้อมกับไฟ Daylight ตัวสีเก๋ๆแบบนี้เลยค่ะ และ ชายกันชนด้านล่างนะคะ ขวัญก็ทำสีให้เป็นสีดำด้านตัดกับสีบรอนซ์นะคะ ถัดขึ้นมาในส่วนของไฟหน้านะคะ ไฟหน้าขวัญก็ใส่เป็นครอบไฟหน้าสีดำด้านให้ เพื่อช่วยให้ไฟหน้าของเราดูโดดเด่นแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ บนฝากระโปรงขวัญจะใส่เป็นสกู๊ปหน้าทรงเตี้ยสีดำด้านตัดกับสีตัวรถสวยๆเก๋ๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของสกู๊ปหน้า เราก็สามารถทำสีได้ตามที่คุณลูกค้าต้องการเลยนะคะ ด้านหน้าเราแปลงให้เป็นหน้าชุด เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider สวยๆเก๋ๆเรียบหรูดูแพงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ขวัญก็ใส่ให้เป็นซุ้มล้อขนาด หก นิ้วแบบเรียบนะคะ ตัวซุ้มล้อตัวนี้จะมาพร้อมกับหน้า เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider นะคะ และถัดมาในส่วนของล้อ ล้อตัวนี้จะเป็นล้อขอบ สิบหก นะคะ มาพร้อมกับยาง Maxxis ซีรีส์ยางคือ สองหกห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นั่นเองค่ะ ยางตัวนี้นะคะก็สามารถขับได้ทั้งทางเรียบและทางขรุขระ ดอกยางสวยงามและเกาะถนนดีเยี่ยมเลยค่ะ ถัดขึ้นมานะคะ ในส่วนของครอบแก้มตัวนี้เดิมจะเป็นสีโครเมียมค่ะ ขวัญก็ใส่ให้เป็นสีดำด้านนะคะ เพื่อให้แมทกับชุดแต่งของเรานั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ ตัวนี้ค่ะ เบ้ารองมือเปิดนะคะ ช่วยไม่ให้รถเราเป็นรอยขณะที่เราเปิดรถค่ะ ถัดขึ้นมากันสาดข้างมาพร้อมกับราวหลังคาด้านบนสวยๆเก๋ๆแบบนี้เลยนะคะ ถัดมานะคะ ตัวนี้ค่ะ โรบาเหล็กแขนยาวของ Outlander นะคะ โรบาเหล็กตัวนี้ก็สวยงามแล้วก็คงทนแข็งแรงใช้งานได้จริงเลยนะคะ ถัดมาในส่วนของไฟท้าย ขวัญก็ใส่ให้เป็น ข้อไฟท้ายนะคะ เพื่อให้ไฟท้ายของเราโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ขวัญใส่ให้ทุกคันนะคะ กระบะไลเนอร์ จากโรงงานฟอร์ดเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็ แน่นหนาคงทนแข็งแรง ตัว Ford Ranger ของเรานะคะ สามารถบรรทุกได้หนักสูงสุดถึง หนึ่งจุดสาม ตันเลยทีเดียวค่ะ เนื่องจากช่วงล่างของเราเป็นคัสซีชิ้นใหญ่ชิ้นเดียว จึงสามารถรองรับน้ำหนักได้มากกว่าปกตินะคะ และที่สำคัญค่ะ ตัวกระบะของเรานะคะ ยังลึกถึง ห้าร้อยสิบเอ็ด มิลเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของด้านท้ายค่ะ ตัวนี้นะคะขวัญก็เปลี่ยนกันชนท้ายให้เป็นกันชนท้ายเหล็กของ Outlander นะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีดำแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็คงทนแข็งแรงแล้วก็ใช้ลากจูงได้ดีทีเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูรอบๆตัวรถกันไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยค่ะ เราเข้ามาดูภายในกันดีกว่านะคะ ภายในนะคะตัวนี้ก็เป็นเบาะหนังนะคะ มาจากโรงงานฟอร์ด สีดำเดินด้ายสีดำแล้วก็มีลายอยู่ที่เบาะนั่งสวยๆเก๋ๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนเจ้าตัว XLT ของเรานะคะ ก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ เปิดปุ๊บ สตาร์ทรถได้ปั๊บเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ตัวนี้ค่ะ เราก็ยังมาพร้อมกับพวงมาลัย power ไฟฟ้านะคะ น้ำหนักเบาขับง่ายสะดวกสบายนั่นเองค่ะ ตัวที่ขวัญพามาดูในวันนี้นะคะ จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ เราก็ยังมาพร้อมกับหน้าจอตัวซิงค์สามนะคะ สามารถดูหนังฟังเพลงได้รองรับ Apple CarPlay Android Auto และยังมาพร้อมกับระบบช่วยโทรฉุกเฉินขณะที่เราเกิดอุบัติเหตุด้วยนะคะ ในส่วนของโปรโมชั่นค่ะ อย่างที่ขวัญบอกไปเมื่อต้นคลิปนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุดถึง หกสิบ เดือนเลยทีเดียวค่ะ หรือใช้เงินออกรถเริ่มต้นเพียงแค่ สามหมื่นเก้าพัน บาท ก็ได้ชุดแต่งสวยๆด้านแบบด้านหลังขวัญแบบนี้ไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดท่านไหนค่ะ อยากจับจองเป็นเจ้าของเจ้าตัว XLT นะคะ สามารถโทรหาขวัญได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า เก้า เก้า ห้า เก้า หก นะคะ หรือคลิกที่ลิงก์รายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ขวัญยินดีให้คำปรึกษาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ในเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆ หรือชุดแต่งในแบบต่างๆนะคะ ขวัญก็มีให้เลือกมากมายเลยนะคะนั่งดู YouTube อยู่ที่บ้านก็สามารถจองรถกับขวัญง่ายๆ โดยการโอนเงินผ่านบัญชีบริษัทปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขวัญมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งมอบรถให้ถึงบ้านเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเสี่ยงโควิดค่ะ จองรถกับขวัญก่อนจบการรีวิวในวันนี้นะคะ ต้องขอบพระคุณทุกๆท่านที่ดูรีวิวของขวัญตั้งแต่ต้นจนจบ ช่วงนี้โควิดกำลังระบาด ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้ขวัญก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขวัญขออนุญาตไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ